ไปตามกันเลยค่ะ
ซึ่งงานฉลองวิวาห์ที่สาวจอยดำขำได้รับเกียรติไปร่วมงานนั้น เป็นของพระเอกโฬมพัชฏะ กับนางเอกน้องใหม่แกะกล่องญาญ่าในละครเรื่องกุหลาบไร้หนามนั่นเองค่ะอาอาเปิดซิงน้องญาญ่าทั้งฉากแต่งงานและฉากเข้าหอสุดหวีดหวานเป็นคนแรกเลยนะจ๊ะหนุ่มโฬม
ตื่นเต้นค่ะ เขินมากค่ะ
พี่โฬมเขาเป็นไงตอนเข้าหอตอนเช้าเป็นไง
<laughs> ก็เสื้อผ้าพี่ลมมันแน่น
คือต้องอุ้ม ต้องอุ้มหนู เสื้อผ้ามัน
อุ้มเจ้าสาวเข้าหอถึงกับขาสั่น
โอ้ยสบายยกปิวยกปิวผมไม่ได้เกี่ยวกันยก
สั่นเพราะว่า
กางเกงมันฟิตไม่มีอะไรดูสิฟิตปะล่ะเห็นไหมนะ
ไหนดูซิ
แม่เข้าหอนี่มันเหนื่อยมากเลยเหรอจ๊ะเจ้าบ่าว
ไปเข้าหอกันที่ท่าไหนเหรอ
อืมมัน ผิดท่าครับผมเพราะว่าเสื้อมันรัดนิดนึง
ผิดท่าผิดท่า
อะพอหายเมื่อยก็ได้เวลาฉลองวิวาห์แต่ดันเจอมือระเบิดคลื่นใต้น้ำเฮ้ย เจอนางร้ายสาวพลอย Chermarn วางแผนล้มงานแต่ง
ก็ตามหน้าที่ของตัวอิจฉา มันก็ต้องขวางทุกงานเหนื่อยนะ ไปทุกที่หาเรื่องทุกที่
แม่ทำเรื่องในจอยังไม่หนำใจ ว่าแล้วสาวพลอยก็เลยหาเรื่องกับหนุ่มโฬมนอกจอซะงั้น
พี่โลมันเหมือนกอริลลาตัวใหญ่ๆ เดินมาแขนแขนกับจักรแลไม่ติดกันน่ะน้องพลอยสวัสดีครับ
นี่คือคำชมนะกอริลลา
ช่วงประจำ